ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ตรงนี้อยู่ที่วัดพระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูนนะครับ หรือว่าเมืองลำพูนนะครับ ในภาษาถิ่นทางเหนือเขาเรียกกัน อันนี้ที่กำลังยก ลงจากรถบรรทุกเล็กเนี่ยก็คือ อ่าแท่นที่จะไว้ตั้งด้านหน้านะครับของต้นสลากนะครับ ที่นี่ก็เป็นเหมือนงานสลากพัด ของที่อื่น งานตานก๋วยสลากของอ่าจังหวัดอื่นทางภาคเหนือ แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาจะมีจุดเด่นที่เห็นเป็นเสาสีสีสูงๆด้านหลังนั่นนะครับ ก็คือต้นสลากย้อมนะครับ ที่นี่จะมีการประดับสีสันต่างๆ สวยงามนะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นต้นสูงขึ้นไป เดี๋ยวผมจะแพนกล้องขึ้นไปด้านบนให้เห็นนะครับ นะฮะเนี่ยครับก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ทีมนี้น่าจะเป็นทีมแชมป์เก่านะฮะก็อยู่ทางด้านหน้าของวัดพระธาตุหริภุญชัยครับ ถ้าใครมีช่วงมีโอกาสไปนะครับ ประมาณช่วงกันยาช่วงอะไรเนี่ยในวัดของทีมวัดศรีบางวันนะฮะ ก็ที่ลำพูนก็จะมีงานสลากย้อมทุกปีครับ